กราบสวัสดีครับพี่น้องทาสปลากัดทุกท่าน ผม เต้ปลากัดโคราชนะครับ EP นี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง การรักษาสายเลือดเนาะ คือการ รักษาสายเลือดนี่แหละยังไง คือเราทำปลาขึ้นมาแล้ว เราต้องการ pattern เนี่ยเราชอบเนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเรา เราอยากรักษามันไว้ คือให้มันอยู่กับเราไปตลอดอะไรอย่างเงี้ย การรักษาสายเลือด ก็เหมือนการไลน์บรีดเหมือนกัน pattern มันก็จะอยู่กับเราไปตลอด มาเรามาเริ่มกันเลย การรักษาสายเลือด ที่ผมทำขึ้นมาต้องเกริ่นก่อน มีน้องๆหลายคนถามว่าพี่ ปลาพี่ F อะไรนะ F อะไรแล้ว F อะไรผม บอกไว้ตรงนี้ครับผม ไม่เคยทำ ปลาเกิน F1 ฮะ F1 ก็สุดแล้วฮะ คือ F1 คือล็อก pattern ก็พอ ล็อก pattern ที่ต้องการแล้วผมก็จะทำนี่เลยไลน์บรีดนี่เลย คือผมไม่ทำ in breed in breed มันทำข้อเสียของมันก็คือ มันทำให้ปลาทรงเสียฮะ ที่เขาว่าเรียกเลือดชิดนะฮะ คือมันจะไม่มันยังไม่ช็อตหรอกแต่มันชิด เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวไปอยู่ในหัวข้อเรื่อง การทำ F ดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาว อันนี้เราทำรักษาสายเลือดเนาะ มาเริ่มเลยเริ่มจาก มือใหม่นะ มือใหม่แต่เอาแบบผมเป็นมือใหม่แรกๆนะ ผมทำสองแบบนะฮะแรกๆทำไปสองแบบ เอาแบบแรกก่อนก็คือแบบแรกมัน จะเข้าใจง่าย ผมก็ลองทำดูก็คือแรกๆเราไม่มีปลาเนาะเราสั่งปลามาคู่หนึ่งเนาะส่วนใหญ่คนเราก็ซื้อปลาคู่หนึ่งเนาะ ผู้ฮะ อุ้ยหักโอ้ช็อกโลกลาจริงไง ผู้ A โอ้หอยบอดก็ห่วยจังนี่กระดานดำ เมียB นะฮะเราซื้อมา แล้ว เราก็จะต้องถามเจ้าของคนขายว่าข้อเดียวกันไหมถ้าเป็นข้อเดียวกัน เราก็มานับ F ต่อถูกไหมฮะ ส่วนใหญ่คนซื้อมาแบบนี้เนาะ เอามาเข้ากันปัง ผู้ B เข้ากันเนาะ ปึ๊บปึ๊บ ถ้าเผื่อมันเป็น F อะไรมาแล้วอันนี้ผมไม่นับนะ อาจจะ ต่อจากเจ้าของปลามาอาจจะเป็น F2 F3 อะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราเข้ากันแล้วเสร็จปุ๊บเรามีแค่2ตัวเนาะ ลูกที่ได้อะ ผู้กับเมียนะ ถ้ามันเป็นคอกเดียวกันใช่ไหม สีมันก็จะได้ หนึ่งได้สี ได้ลอกเร็ว ได้จำนวนเปอร์เซ็นต์ในคอกเยอะ นี่คือการทำ F นะฮะ แต่ ทุกอย่างจะ drop ลง หางจะ drop เล็กลง หน้าก็จะเริ่มงอกระโดงก็จะเล็กลงชายน้ำก็จะเริ่มย้วย นี่คือข้อเสียของการทำ F มันจะเล็กลงนิดหน่อยนิดหน่อยค่อยๆเล็กลงเล็กลงเล็กลงตัวปลาก็จะสั้นลงสั้นลง แต่เราจำเป็นเนาะเราซื้อมาคู่แรก ทีนี้เราชอบ pattern นี้มากเลยมันออกมาแล้วลูกมันนี่ลูกมันเราชอบมากเลยเราชอบรุ่นลูกมันมากเลย เราต้องการเอาเป็นสายเรานะ เราไม่นับสายเขาแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนทำเราคนทำเนาะเนี่ย เสร็จปุ๊บนี่วิธีการรักษา คือหรือไลน์บรีดวิธีการรักษาสายเลือดเราหยิบมาเลยฮะตัวผู้ ผู้หนึ่งตัวผู้ ลูกมันจะต้องเป็น AB แล้ว ผู้หนึ่งตัว หยิบมาจากในคอกนี้นะผู้นะ มาเป็นผู้ แล้วก็หยิบมาจากในคอกตัวเมีย มาอีกอย่างน้อยนะอย่างน้อย3ตัว แต่ให้ดีก็4เลย เมีย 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 นี่นะเห็นชัดไหมครับ ผู้หนึ่งตัว เมียในคอกนะเมียจากคอกนี้นะคอกเดียวกันนี่แหละ ปึ๊บ ก็จะเข้านี่เข้านี่ เข้านี่ เข้า3ก็ได้ฮะ เราเอาเข้า3ก่อนแล้วกันจะได้เข้าใจง่ายเข้า3เลยปุ๊บ มันก็จะได้ลูกเนาะนี่ลูกตรงนี้ ลูก A B A B ก็เป็น C ลูก C ลูก C นะ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้น เราก็จับควายกันเลย C1 เข้า C2 C2 เข้า C3 C3 ย้อนเข้า C1 นะฮะ วนไปอย่างนี้นะฮะเขาเรียกไลน์บรีด วนไปเรื่อยๆก็ทำได้ยาวๆทำไปเรื่อยๆเลยฮะ มันไม่มีสุดมันเพราะมันวนไปเรื่อยไงวน3ไปเรื่อยวน3ไปเรื่อยนะฮะ วน3วน3ทีนี้ ก็ไม่นับ F แล้วสีก็ดีด้วยสีก็จะมา สีก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเขาเรียกไลน์บรีดสีก็จะดีขึ้นดีขึ้น อ่านออกไหมเนาะ ทรง ก็จะปกติ ปกติคือรักษาทรงไว้ ทีนี้ทำไมต้องมีสี่ สี่เนี่ยเข้าทิ้งไว้ สี่ตัวนี้เข้าทิ้งไว้ เข้าทิ้งไว้แล้วก็ไปแตกเป็น2ก็ได้ไปแตกอีก4ก็ได้คือเมื่อไหร่ที่เราวนอย่างเงี้ยมากๆมันเป็นการเขาเรียกว่าการ ผสมกึ่งเลือดชิด มันก็ยังสามารถชิดกันได้เนี่ย ไลน์บรีดนะมันก็ยังวนสามารถชิดกันได้ เมื่อไหร่ที่เริ่มชิดปลาเริ่มเสียทรง เราเอาไอ้เนี้ยชุดเนี้ย สักชุดหนึ่งอะ ตัวผู้ดึงมานี่เลย มาเข้าตัวนี่เลยนี่เข้าเมียตัวที่4ชุดที่4เพื่ออะไรชุดนี้ยืนไว้แก้ทรง วิธีแก้ทรงพร้อมเลยไหม ยืนไว้แก้ทรงปลาที่ชิด นะ เป็นตัวยืนเป็นคอกยืน แก้ทรงปลาที่ชิด เข้าใจไหมเนี่ย ไม่เข้าใจก็ต้องเข้าใจนะฮะ เพราะผมก็ทำอย่างนี้ นะฮะ มันก็เดินสายได้ แต่ดีที่สุด ควร ดูบ้านอื่นด้วยก็คือเจอตัวเมียบ้านอื่น สวยๆทรงดีๆเอ้ยหางเขาดีกระโดงเขาดีก็รู้จักมาดึงเข้าของเราบ้าง ดึงแล้วก็ทำเหมือนเดิมเนี่ย แตกปึ๊บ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  เหมือนกันแล้วก็วนอยู่นี่แหละ เพื่อรักษาทรงแล้วก็เพื่อพัฒนาปลาเราด้วย การที่ดึงปลาบ้านอื่นเข้ามา ใส่ปลาเราก็คือเป็นการเติมเลือด แบบสมมติเขามี ใช้น้ำที่สวยว่ะอะไรเงี้ยเราก็ไปดึงของเข้ามาใส่ปลาเราได้ เดี๋ยวไอ้เรื่องการไล่ทรงไล่ดึง เลือดบ้านอื่นเข้ามารวมกับเราเนี่ย อันนั้นไว้อีกคลิปหนึ่ง อันนี้เอาไลน์บรีดตรงนี้ก่อนรักษาสายเลือด เข้าใจไหม ใครไม่เข้าใจ ถามมา นี่ ก็นี่นะปึ๊บปึ๊บได้ลูก เป็นลูกลูกก็แตกเป็น1 2 3 4ง่ายๆแค่นี้เอง วิธีการทำไลน์บรีด แล้วก็อีกวิธีหนึ่ง วิธีนี้คือการกระจายเลือดก็ สามารถรักษาเขาเรียกว่ารักษาเราได้นะรักษาสายเลือดได้เหมือนกัน ก็คือ สมมุติเรามีตัวเมียเลย แม่มีตัวเมียท็อปๆเลยตัวหนึ่ง เมีย เราเอาผู้เลยผู้หนึ่ง ผู้สอง ผู้สามและผู้สี่ ลุมปี้เลยเอ้ยลุมรัดเลย ตัวเมียตัวเดียว นี่คือตัวแจกเลือด เหมือนกันฮะเราก็จะได้ตึ๊บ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 มาอย่างนี้เหมือนกันได้ลูกมาเนาะลูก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  แล้วก็เหมือนเดิมครับ ปึ๊บ ไขว้กันไป ไขว้กันมา ไขว้วนไขว้วนไขว้วนอันนี้ยืนไว้ แล้วก็ค่อยมาตอนมันชิดปั้งเหมือนกัน นี่คืออีกวิธีหนึ่ง นี่ แต่วิธีนี้ เราจะได้ลูกที่หลากหลายกว่า เพราะว่า มันเป็นเลือดคนละเลือดตัวผู้เนาะเห็นไหม มันจะได้ pattern ตัวผู้สมมติ pattern ตัวนี้เป็นแดง ตัวนี้เป็นดำ ตัวนี้เป็นเหลืองตัวนี้เป็นส้ม ตัวเมียตัวนี้ก็เป็นกลายเป็นแบบ multi แจกทั้งคอกแดงคอกดำคอกเหลืองคอกส้มใช่ไหมล่ะมารวมกับตัวนี้ มันก็จะได้ pattern ที่หลากหลาย แต่ก็ยังคงยืนในเลือดของตัวเมียตัวนี้นี่อยู่ ก็เหมือนกันครับวน วนวนวนหรือเราจะกลับมาวนกับแม่มันก็ได้ ในชั้นหลานนะ ฟับนี่ ชั้นลูกไม่ได้นะชั้นลูกจะเสียทรงก็คือ เอาเข้ากันแล้วใช่ไหมพอนี่เข้ากันได้ลูกปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เข้ากันลูกอีกรอบนึง พอได้หลานก็กลับมาวนกับแม่มันก็ได้ เพื่อเติมเลือด ตัวนี้ ให้มันแบบ ให้เหมือนไปทางแม่เหมือนการโคลนนิ่งอ่ะ เราอยากให้เหมือนใครเราก็เอาเข้าย้ำเข้าไป อยากให้เหมือนแม่เราก็ย้ำแม่ย้ำแม่ย้ำแม่อยากให้เหมือนพ่อก็ย้ำพ่อย้ำพ่อย้ำพ่อนั่นแหละเหมือนการโคลนนิ่งเลยฮะ นั่นแหละ นี่นะครับ วิธีการ รักษาสายเลือดหรือไลน์บรีด ไลน์บรีดเขียนไงวะ นี่ฮะ ให้ผมแนะนำก็ควรจะทำอย่างนี้นะฮะ เพราะว่าหนึ่งเราจะได้ทรงปลาที่ ไม่ drop drop ก็ drop น้อย เราจะไม่ได้ปลาหน้าอย่างเงี้ยเนี่ย นี่ปลาเนาะ ตรงนี้เป็นปลากัดนะนี่ปลากัดนะ นี่ปลากัด ปลากัดปกตินะกระดงฮอกนี่ สนามฟับนี่ฮะ หางซี นี่เนาะ อันนี้คือเราทำไลน์บรีดเนาะก็คือเราไม่เข้า F พอเราเข้า F F1 ปุ๊บหน้ามันก็จะเริ่ม ปากแหลมF2 ปากก็เริ่มอย่างนี้เริ่มเป็นลูกระนาด เป็นกลายเป็นปลาอีสานกินข้าวเหนียวเยอะดังหัก F3 ก็หน้าหักเลยตรงนี้ แบบนี้เลย ไม่มีดัง ตัวก็จะสั้นลง สั้นลง สั้นลง กระโดงพวกก้านหางก็จะแตกเยอะขึ้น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 เยอะพอก้านหางแตกเยอะขึ้นกระโดงแตกเยอะขึ้น ก็ทำให้ กางไม่สุดกางไม่สุดมันก็เลยกลายเป็นหางเล็ก ใช้น้ำก็เลยย้วย กระโดงก็เลยไม่ฮอก นี่ไง นี่คือการ ที่เราถ้าเราทำเอฟนะนี่ไง แต่ไลน์บรีดมัน ไม่เป็นแบบนี้มันรักษาทรงได้ นี่ สำหรับ EP นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ มาสั้นๆไปเร็วๆ ขอบคุณครับ นี่ ลายมือไม่สวยนะครับไม่ได้เรียงสื่อนี่ ขอบคุณนะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ใครไม่เข้าใจก็ทักมาถามได้ รักษาทรง EP หน้า เรามาพูดถึง เรื่องทำ F ไหมล่ะ ลองโหวตมาก็ได้ครับทำ F กับ ทำ F ควรทำตอนไหน ทำ S แล้วก็อีกอันหนึ่งก็ การดึงทรงปลาบ้านอื่นมาใส่บ้านเรา ใน วิธีดึง อยากได้หางนะอยากได้หางบ้านนี้ อยากได้หางบ้าน เต้โคราชว่ะ แต่อยากได้กระดง บ้าน ใครว่าคนดังๆบ้านพี่นิกทรงโจรว่ะพี่นิกสยามฟาร์มฟิต อยากได้หัวมนๆของ พี่บังปิ่นโตว่ะ อยากได้หางเริ่มทึม ของใครดีนี่ ของ น้องมดปลากัดโคราช บีเอเบต้าฟาร์มโคราช นี่ EP หน้า เจอกัน สวัสดีครับ